สวัสดีนะคะ มาเจอเจอกันอีกแล้วค่ะคุณขา อี พี ที่ สามสามเจ็ด นะคะกับนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้ค่ะ งานผ้าชีฟองนะคะ แขนจะเป็นนะคะ แขนระบายแบบนี้นะคะคุณขารุ่นนี้รอบอกได้ สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะ กับชีฟองเนื้อทึบรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะ หรือสนใจคอลเลกชันตัวนี้นะคะ รีบจับจองมาได้เลยค่ะเป็นนะคะตีเกร็ดนะคะ จับจีบตีเกร็ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไส้ไก่เป็นโบนะคะ ระบายกิ๊บๆเก๋ๆแบบนี้เลย ใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ ลายผ้าตัวนี้แจ้งว่าสีเขียวค่ะ ตามมาด้วยนะคะ ตัวนี้เราเรียกเป็นชมพูนะคะ ต่อด้วยตัวนี้พี่บีเรียกเป็นสีขาวนะ ที่ใส่อยู่ค่ะเป็นนะคะสีอิฐนะจ๊ะ ส่วนด้านหลังค่ะ เราจะมีนะคะสีครีม ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นสีครีม ลายผ้าเขาเหมือนงานปัก ลายผ้านะคะ ที่พี่บีบอกว่าทำไมถึงเหมือนงานปักนี่ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่งานปักนะคะ เป็นลวดลายของเนื้อผ้านะคะ สีครีมค่ะ ตามมาด้วยนะคะคนตัวนี้เราเรียกเป็นนะคะ สีฟ้า ใครชื่นชอบนะคะ สีอะไรรีบจับจองมานะจ๊ะ ตัวนี้เราเรียกเป็นนะคะคุณขาสีกลมค่ะ สีกลมนะคะ ตามมาด้วยสีแดง สีแดงนะคะ แล้วก็สีดำจ้ะ อันนี้สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงลายผ้าเก๋มาก ลายผ้าสวยมากค่ะคุณ บอกเลยว่านะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่พี่บีขายเข้ามานานมากนะ ขายเข้ามานานมากนะคะ เรียกว่าเป็นเอ่อสิบ สิบปีต้องมีนะสำหรับการร้านนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะใช้แต่ผ้าตัวนี้ทำงานนะคะ สวยๆเก๋ๆออกมาเสิร์ฟเรานะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนผ้าเลย ผ้าเขาเอ่อต้องเรียกว่าเขา เนื้อผ้ามีคุณภาพ พี่บีใช้คำนี้เนาะว่าเนื้อผ้าของเขานะคะ มีคุณภาพค่ะ แล้วก็งานดีงานสวย ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบงานนะคะของร้านนี้ก็จับจองมาได้เลยนะคะ สีบอกเลยว่าล็อตนี้จุกมากๆ มีทั้งหมดนะคะ เก้าสีด้วยกัน คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสีอะไรสีไหนนะคะ แจ้งน้องแอดมินนะคะ อี พี ที่ สามสามเจ็ด มาได้เลยค่ะกับนะคะ อี พี นี้ค่ะสำหรับพี่บีนะคะกราบขอบคุณนะคะที่นะคะอุดหนุนแล้วก็มีอุปการะคุณนะคะกับพี่บีมาค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะใน อี พี ต่อไปสำหรับตอนนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ